สวัสดีค่ะ นี่เป็นวล็อกทำอาหารของคุณแม่ค่ะ ช่วงนี้เราต้องอยู่บ้านกันนะคะ เรามาทำอาหารที่ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่กันค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมหอมซอยแล้วก็กระเทียมสับกันก่อนนะคะ ส่วนของข้าวให้เราใช้ข้าวเย็นนะคะ ที่หุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เราจะปรุงด้วยผงปรุงรส น้ำตาล แล้วก็ซอสหอยนางรมไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่ปลาแม่ปอแค่ฉีดน้ำมันบางๆลงในกระทะนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะเลยค่ะ ก็ลองพลิกดูนะคะว่าปลาสุกหรือยัง เมื่อปลาสุกแล้ว เราก็ราดซอสเทอริยากิค่ะ หลังจากซอสซึมเข้าตัวปลาแล้ว เราก็มาโรยงาขาวคั่วค่ะ เมื่อกี้ระหว่างที่รอย่างปลาก็ได้มาเตรียมสลัดแบบง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มทำข้าวผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยในกระทะนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็เหลือง แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ผัดไข่ให้สุกนะคะ ไข่เริ่มสุกประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ข้าวที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ลดไฟลงหน่อยนะคะ แล้วเราก็เริ่มผัดข้าว โดยการบี้ข้าวที่ยังเป็นก้อนอยู่อะค่ะ ให้เป็นเม็ดให้สวยเลยนะคะ คลุกข้าวกับไข่ให้เข้ากันค่ะ เมื่อข้าวผัดของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ต้นหอมซอยที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ผัดต่อไปอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ช่วงสุดท้ายนี้เราเพิ่มไฟเป็นไฟแรงได้นะคะ ข้าวเราจะได้หอมแล้วก็แห้งค่ะ แล้วเราก็จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่เป็นของลูกสาวนะคะ ใส่พิมพ์เป็นหน้าลูกหมีน่ารักน่ารักอะค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ นี่ก็ของผู้ใหญ่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ